วิชของเบเกอร์อยู่ในห้องเก็บของ ฉันไม่ต้องการทำอย่างนั้นขอโทษด้วย อีนี่น่าจะเป็นคนที่มีสองจิตสองลักษณะนิสัยใช่ไหม เพราะว่าน่าจะใช่ฮะ กุญแจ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 อยู่ไหนกุญแจอยู่ไหนกุญแจอยู่ไหน นี่ไง perfect เอาล่ะ ก็ทีนี้ก็น่าจะหนีออกไปได้แล้ว ผมว่านางคงยังไม่กลับมานะ เอาล่ะ ถ้าเกิดตามที่นางว่าก็คือ ไอ้หมอนั่นอยู่อีก
เออ
ก็เขาคิดถึงเฉยๆก็เลยพยายามจะออกมาหาลูก ล็อกล็อกล็อกโอเค เอาละเอาละเอาละผมจะรอให้นางหายไปก่อน เฮ้ย
โอเคแล้วก็จบ
หนึ่ง กูขอโทษแม่นาง เมื่อกี้ล้อจะเล่นเฉยๆวัดตาแดงมาเลยตาแดงวัดถ้าตาแดงอันตรายอยู่นะ เกิดอะไรขึ้น ใคร
僕と遊ぼうよ。心配しないで。
ทำไมจู่ๆนางเชื่องวะ ไอ
あなたと遊ぶのが大好き
ฉันชอบเล่นกับเธอมากเลย คืออยากเล่นซ่อนแอบด้วยไง ตอนนี้มึงเป็นใครเนี่ย คือมึงเป็นคนที่ตาเรืองแสงโลกคนปกติ โอเคเอาล่ะตอนนี้เชื่องอยู่ใช่ปะ เดี๋ยวเปิดตู้ให้นะ What the
先輩。
เมื่อกี้เสียงกรี๊ดแบบ ตกใจสุด ผมกะจะดันนางใส่ตู้ แล้วจู่ๆมีศพหล่นลงมา ไปไหนแล้วลูกนางชื่ออะไรวะ อ้าว แก้วแตก เป็นไรเนี่ย
これを受け入れてください、先輩。
โอ้ยา
ありがとう、先輩。ねえ、先輩。
ฮะทำไมจะเอาอะไรกับกูเนี่ยแม่นาง
手が痛い。
โอ้โทษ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 
許さない。
เฮ้ย
許さない。
กูขอโทษขอโทษขอโทษกูขอโทษกูไม่ได้ตั้งใจมันมีปุ่มให้กดมันมีปุ่มให้กดมันมีปุ่มให้กดอ้าวโอ้ยงอนางคืนไม่ได้แล้ว เอ้ย โอเคผมรู้แล้วฮะเหมือนว่านางจะมีสองคน